สวัสดีอีกครั้งหนึ่งทุกคน สบายดีพี่น้อง ขึ้นได้อยู่นี่ บ้านไม้เจ้ดำเสร็จแล้วทุกคน เอาสังกะสีมันคือเหลือบ่ ฮะ ก็จะเป็นร้านสีเขียวนะฮะทุกคน นี่ก็จะเป็นสระใหญ่ หนองสระอีพ่อ
เรียบร้อย สมบูรณ์ ด้านเลยประตู
เออ ถ่าแต่ประตู
ที่เหลือขึ้นนอนได้ เรียบร้อยแล้ว
ยังคั่วอยู่บ่นี่
บ่ค่อยปานใดดอก
หือ
สุกลูก ธรรมดาอยู่ แน่นแล้ว ใส่ลูกตะไคร้ใส่ลูกน้อย
ลงจั่งใดบัดนี้
เข้าไปลงประตู
หือ
ลงประตู ตรงนี้
เราไปลงพุ้น อยู่ใกล้กันติ
ตอกบ้าเอา
บรรยากาศโคตรดีเลยทุกคน โทรศัพท์โคตรร้อนเลยทุกคน ต้องได้เอาน้ำล้างอีก มันมีแต่ขี้ดิน สายยางคือมาฉีด ใช่ ต้องสายยางฉีดเท่านั้น เสร็จแล้ว ตะปู ห่วย ตาสิหัวนะพี่น้อง สิได้ค่าแรงเกิบก็ขาดใส่บ่ พอสิได้ค่าแรงเกิบก็มาขาดติ จะแม่นซาดเนาะ จะแม่นมันบ่ให้ความร่วมมืออีหลี
ได้คือว่า
บัดยามหนาวก็ลมทางมันนี่ก็ไคแหน่ปิด พี่น้องเอ้ย ก็สิบ่หนาวปานใด ปิดทางเทิง บัดยามฮ้อนก็ลมก็พัดมาทางนี้ เออ ก็สิเย็นแหน่ เศษไม้ มามื้อแรกกองหาภูเขานี่ เก่งเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮานี่เก่งอีหลีล่ะ ก็ยังว่าเพิ่นว่าบ่มีอิหยังเก่งส่ำมนุษย์แล้วว่าซั่น ถูกต้องที่สุด ไม่มีใครเก่งเท่ามนุษย์ มนุษย์สามารถสร้างได้ทุกอย่าง ตั้งบ่ เฮาน่ะบ่มีตั้งแล้ว เพราะคันพ่ออ่อนบ่เฮ็ดให้นั่นแล้ว มันหมุ่นไปเลยเด้ ฮะ เออ เอามาแต่ขาแล้ว
มันว่างก็เห็น เอาทุกทานข้างนอกนั่น เมื่ออยู่ประธานก็
มาซุมถ่านอีก
ว่างได้สิ
เศษมันเนาะ
ตู้เล็กมัน
เรียบร้อยบ่นี่บัดนี้ เอ้า ยังอีก ยังเกาะ ฮะ
หินยังลายบ่
หินในสาย
หิน
หินของเฮานะ เฮามาเทบ่อนมันเป็นขุมเป็นหนองเบิดแล้ว เบิดแล้วได๋ ตัวคายก็บ่มี มีแต่สิสร้างใหม่หั้นแหละ แม่น
ทางนี้บ่มีหินบ่ ทางพี้บ่มีหิน
หินไปเฮ็ดหยัง เอาหินบดพู้นมาใส่ น้องป้องปายเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง อ้าว สวัสดีลงหนอง ลงทำไม ส่ำนี้พี่น้อง ส่ำนี้ เสร็จเรียบร้อยเลย บ้านเจ้ดำ ไว้ว่า